พลังแห่งสุสานบรรพบุรุษ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า บางครอบครัวเหมือนจะมีโชคดีมาตลอด ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย ในขณะที่บางตระกูลดูเหมือนจะเผชิญอุปสรรคไม่รู้จบ ทั้งที่ทุกคนต่างก็พยายามเต็มที่เหมือนกัน คนจีนโบราณเขามองเรื่องนี้ลึกไปกว่านั้นครับ พวกเขาเชื่อว่าจุดเริ่มต้นของโชคชะตาอาจไม่ได้อยู่แค่กับตัวเรา แต่อาจเริ่มจากทำเลของสุสานบรรพบุรุษ ฟังดูน่าแปลกใช่ไหมครับ ว่าสถานที่ที่ดูเงียบสงบไม่มีชีวิต กลับมีพลังบางอย่างที่ส่งผลกับลูกหลานที่ยังมีลมหายใจอยู่บนโลกนี้ แต่นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่า ฮวงซุย ศาสตร์โบราณที่พูดถึงการจัดวางตำแหน่งของทุกสิ่งให้กลมกลืนกับธรรมชาติ ไม่ใช่แค่บ้านหรืออาคาร แม้แต่สุสานก็มีบทบาทสำคัญในเส้นทางของโชคชะตา ตามหลักฮวงซุย การเลือกทำเลสุสานที่ดีนั้นไม่ใช่เลือกแค่ที่สวยงาม แต่ต้องดูว่าพลังชี่หรือพลังงานธรรมชาติไหลเวียนได้ดีหรือไม่ ถ้าไหลเวียนดี ชีวิตลูกหลานก็จะดี มีความมั่นคง เจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง แต่ถ้าเลือกทำเลเผ็ด การวางสุสานไว้ตรงจุดที่พลังชี่ติดขัดหรือย้อนกลับ นั่นอาจหมายถึงปัญหาทางการเงิน สุขภาพ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เริ่มสั่นคลอน ดังนั้น หลักฮวงซุยจึงให้ความสำคัญกับภูมิทัศน์อย่างมาก ด้านหลังของสุสานควรมีภูเขา เป็นเหมือนพนักพิงของชีวิต เป็นเกราะที่ป้องกันสิ่งไม่ดี ด้านหน้าควรเปิดโล่ง ให้เห็นวิวไกล ไม่มีอะไรขวาง เหมือนกับชีวิตที่ไม่มีสิ่งใดกั้นอนาคต และถ้ามีแม่น้ำหรือลำธารไหลอยู่เบื้องหน้าก็ยิ่งดี เพราะน้ำนั้นแทนความมั่งคั่ง โชคลาภ และการหล่อเลี้ยงชีวิต นี่ไม่ใช่เรื่องของความเชื่ออย่างเดียวครับ แต่มันคือวิธีคิดที่สะท้อนถึงการเคารพธรรมชาติ การเข้าใจว่าเราอยู่ได้ก็เพราะพลังของสิ่งแวดล้อมรอบตัว ทุกปี ช่วงเทศกาลเฉ่งเม่ง ลูกหลานก็จะกลับไปยังสุสานของบรรพบุรุษ ทำความสะอาด จัดดอกไม้ และกราบไหว้ด้วยความเคารพ ไม่ใช่แค่เพื่อความเรียบร้อย แต่เพื่อฟื้นพลังมงคลให้ตระกูลได้ต่อเนื่อง เพราะเชื่อว่าถ้าปล่อยให้สุสานรกร้าง หรือไม่ดูแลให้ดี พลังแห่งโชคก็จะค่อยๆจางหายไป ในตำนานจีนมีเรื่องราวของตระกูลเจียงที่ได้เป็นผู้นำประเทศ เขาว่ากันว่าเป็นเพราะบรรพบุรุษของพวกเขาได้รับการฝังในตำแหน่งที่ดีที่สุดตามหลักฮวงซุย พลังธรรมชาติจากจุดนั้นได้ถ่ายทอดมาสู่ลูกหลาน ไม่ใช่ในรูปแบบของเวทมนต์ แต่ในรูปแบบของความมั่นคงทางพลังชีวิต สุดท้ายนี้ เรื่องของสุสานอาจดูห่างไกลจากชีวิตเรา แต่สำหรับคนจีนนี่คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เพราะเขาเชื่อว่าบรรพบุรุษไม่เคยจากไปจริงๆ พลังของพวกเขายังคงอยู่ คอยโอบอุ้ม คอยส่งต่อ และคอยปกป้องลูกหลานในแบบที่มองไม่เห็น เมื่อเราดูแลสุสาน เรากำลังดูแลต้นทางของพลังชีวิตของเราเอง